วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าทึ่งมากๆครับ เรื่องที่ว่าความยากจนที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงในชีวิตเนี่ย จะสามารถถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นต้นทุนที่ทรงพลังที่สุดได้อย่างไร ผ่านเรื่องราวชีวิตจริงของดร.วีระพงษ์ประสงค์จีน เรื่องนี้มันก็เลยชวนให้เรามาตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆกันเลยนะคะว่า เอ๊ะ ความจนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ขวางการพัฒนาของเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วความขาดแคลนมันเป็นแค่กำแพงในใจที่เราสร้างขึ้นมาเองกันแน่ คือถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ก็มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะเลยที่บอกว่าความจนเนี่ยมันส่งผลลบต่อพัฒนาการของสมองนะ ต่อผลการเรียนของเด็กได้จริง ๆ แต่นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ เพราะเรื่องราวของดร.วีระพงษ์กำลังจะเข้ามาท้าทายความคิดนี้แบบสุดๆ ไปเลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรก ต้นทุนจากทุ่งกุลา ภาพฉายของความยากจน คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความขาดแคลนนะครับ แต่อยู่ในสิ่งที่ดร.วีระพงษ์ท่านเรียกว่า ต้นทุน ซึ่งเป็นต้นทุนที่มาจากทุ่งกุลา แล้วมันก็เป็นต้นทุนที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ แล้วคำว่าจนในแบบฉบับของดร.วีระพงษ์มันเป็นยังไงหรอครับ ลองนึกภาพตามนะครับ บ้านเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ข้างใต้ก็เป็นคอกวัวคอกควายเลย เรื่องอดมื้อกินมื้อนี่คือเป็นเรื่องปกติมาก เสื้อผ้าที่ใส่หรอครับ ก็เป็นของมือสองที่คนเขาบริจาคมา ทีวี มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่มีครับ นี่แหละครับคือภาพจริง ๆ ของสภาพแวดล้อมในทุ่งกุลาร้องไห้ ที่หล่อหลอมตัวตนของท่านขึ้นมา และสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของท่านเลยนะ ก็คือปิ่นโตครับ คือมันไม่ใช่แค่ที่ใส่อาหารธรรมดานะ แต่มันเหมือนเป็นสายใยความรักความห่วงใยจากคุณแม่เลย แล้วก็เป็นภาพที่สะท้อนชีวิตที่ โอ้โห ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อไปช่วยแม่ขายของที่ตลาดสดทุกๆวัน แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ก็คือคำพูดของพ่อกับแม่นี่แหละครับ ที่บอกกับท่านเสมอว่า แม่บ่มีแนวให้ แม่มีแต่โอกาสทางการศึกษา ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือ แม่ไม่มีเงินทองอะไรจะให้นะลูก มีแค่อย่างเดียวคือโอกาสที่จะส่งให้ลูกได้ไปโรงเรียนทุกวัน แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวเลยครับ ที่ผลักดันให้ท่านต้องสู้ ต้องทำงานทุกอย่างตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ ล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยว หรือไปรับจ้างเข็นของในตลาดทำหมดเลย แล้วมีเวลาอ่านหนังสือตอนไหนล่ะ คำตอบคือ หลัง4 ทุ่มครับ หลังจากที่กลับจากตลาด กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ แล้วสถานที่อ่านหนังสือก็คือ ใต้ถุนบ้านครับ ข้างๆวัวข้างๆควายที่เลี้ยงไว้นั่นแหละ มีแค่ไฟดวงเดียวจริง ๆ เป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัว เป็นโลกของการเรียนรู้ท่ามกลางความเงียบเลย ท่านตั้งใจอ่านหนังสือขนาดไหนหรอครับ ขนาดที่ว่าเพื่อนบ้านเห็นแล้วต้องเอาไปฟ้องแม่เลย แล้วแม่ก็ด้วยความเป็นห่วงลูกอะเนาะ ก็จะเดินมาบอกว่า อย่าอ่านหนังสือหลาย เดี๋ยวสิเครียด เดี๋ยวสิเป็นบ้า คืออย่าอ่านหนังสือเยอะ เดี๋ยวจะเครียด เดี๋ยวจะเป็นบ้าไปซะก่อน มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับ คือมันสะท้อนความรักความห่วงใยของคนเป็นแม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเห็นเลยว่า ลูกชายคนนี้มุ่งมั่นขนาดไหน เอาละครับ มาถึงส่วนที่ 2 บทเรียนจากสิ่งรอบตัว ค้นพบวิทยาศาสตร์ในทุกที่ คือไอ้ความมุ่งมั่นที่ว่าเนี่ยแหละครับ มันนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญมากๆเลย เป็นการค้นพบว่าบทเรียนที่มันลึกซึ้งที่สุดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันซ่อนอยู่ในของธรรมดาธรรมดารอบตัวเรานี่เอง อย่างเช่น กระติบข้าวเนี่ยครับสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆ ก็อาจจะมองว่ามันก็แค่ที่ใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ แต่สำหรับดร.วีระพงษ์ไม่ใช่เลย ท่านมองเห็นบทเรียนเรื่องอุณหพลศาสตร์ เรื่องวิศวกรรมอยู่ในนั้นเลยนะ คือท่านมองว่า โหมันออกแบบมาได้ฉลาดสุดๆเลยนะ ที่มันระบายไอน้ำส่วนเกินออกไปได้ทำให้ข้าวเหนียวไม่แฉะ แถมยังอร่อยได้นานอีก และสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือการที่ท่านสามารถเชื่อมโยงเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกันได้หมดเลย ท่านทำให้เราเห็นว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าว รวงข้าว หรือแม้กระทั่งการต้มเกลือสินเธาว์ทั้งหมดนี้มันมีรากฐานมาจากหลักการวิทยาศาสตร์สากลทั้งนั้นเลยครับ น่าทึ่งจริง ๆ หรืออย่างรวงข้าวเนี่ยครับ สิ่งที่ท่านคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะต้องทำนาใช่ไหมครับ ท่านไม่ได้มองแค่ว่ามันคือข้าว แต่มองลึกลงไปถึงระดับชีวเคมีเลยนะ เห็นเลยว่ามันมีกระบวนการเปลี่ยนแป้งในเมล็ดข้าวให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งก็คือพลังงานที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่นี่แหละครับ ท้องนาเนี่ยเลยกลายเป็นเหมือนห้องทดลองวิทยาศาสตร์แห่งแรกของท่านไปเลย แล้วมันไม่ใช่แค่การสังเกตเฉยๆนะครับ ท่านเอามันมาลงมือทำจริง ๆ ด้วย ตอนที่เรียนวิชากปร หรือการงานพื้นฐานอาชีพเนี่ย พอได้เรียนเรื่องการตอนกิ่ง การปักชำปุ๊บ ท่านก็เอาความรู้นั้นมาเพาะชำต้นไม้ขายที่ตลาดสดเลยครับ เรียกว่าสร้างธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเองขึ้นมาตั้งแต่ยังเด็กเลยทีเดียว โอเคครับ ส่วนที่ 3 สูตรแห่งการเรียนรู้ พิมพ์เขียวเพื่อการเติบโต คือจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ ดร.วีระพงษ์ท่านก็เลยถอดบทเรียนชีวิตของตัวเองออกมาเป็นเหมือนสูตรสำเร็จ เป็นกรอบความคิดที่ใครๆก็เอาไปปรับใช้ได้ แล้วสูตร 4 ขั้นตอนที่ว่าเป็นยังไง นี่คือหัวใจเลยนะครับ 1. เริ่มจากรู้จักตนเองก่อนเลย เราเป็นใครมาจากไหน 2. ก็คือไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละครับ ท่านบอกว่านี่คือต้นทุนที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ 3. พอเรารู้เรื่องท้องถิ่นแล้ว ก็ให้เชื่อมโยงมันเข้ากับองค์ความรู้สากล และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ห้ามหยุดเด็ดขาด มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ปั้นฝัน ปั้นชีวิต นิยามศักยภาพใหม่ คำถามก็คือ แล้วบทเรียนส่วนตัวของท่านเนี่ย มันจะกลายมาเป็นข้อความที่ทรงพลังสำหรับคนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าในแวดวงการศึกษาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ตรงนี้ดร.วีระพงษ์ท่านมีข้อความฝากถึงคุณครู แล้วก็นักการศึกษาโดยตรงเลยนะครับ ท่านบอกว่า 1 เลย ต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเรียนรู้ 2. ต้องพยายามทำความเข้าใจพื้นเพที่มาที่ไปของเด็กแต่ละคนให้ได้ 3. ต้องเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ออกแบบเส้นทางชีวิตของตัวเอง และข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือห้ามลดมาตรฐานความคาดหวังเด็ดขาด เพียงเพราะเห็นว่าเด็กคนนั้นมาจากครอบครัวที่ยากจน
และนี่คือข้อความที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านฝากไปถึงทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังเจอกับความท้าทายอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ ท่านบอกว่า อย่าให้ความยากจนหรือความขาดแคลนมาเป็นกำแพงที่ปิดกั้นการพัฒนาของตนเอง
แล้วเชื่อไหมครับว่าประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันมาได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ในตอนหลัง คือตอนที่ท่านได้ไปเรียนที่ Imperial College London ท่านได้ไปเจอกับคำว่า neuroplasticity ซึ่งมันอธิบายว่าสมองของคนเราเนี่ยมันยืดหยุ่น มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิต โอ้โห มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเลยครับ ที่มายืนยันว่าทุกอย่างที่ท่านทำมาตั้งแต่เด็กๆ มันส่งผลต่อการพัฒนาสมองของท่านจริง ๆ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ มันตอกย้ำความจริงง่ายๆแค่ข้อเดียวเลย ว่าคนเราทุกคนมีแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้น ที่จะได้สร้างฝันและปั้นอนาคตให้เป็นของเราเอง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อมากๆเลยว่า ในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ย เรามีต้นทุนที่ซ่อนอยู่อะไรบ้าง ที่มันอาจจะรอให้เราไปค้นพบ แล้วก็เอามันมาใช้เพื่อสร้างการเติบโตให้กับตัวเอง